เยี่ยมลูกป้าจ้อย
ป้าจ้อยเหยื่อคนใหม่ของหนูมาแล้วครับ
รู้จักว่ะ มีนารู้จักป้าจ้อยไหม
สวัสดีค่ะป้าจ้อยมาหามีนาเหรอคะ
โอ้
คิดถึงป้าจ้อยจังเลย
ตัวใหญ่เลยเนาะ
<laughs>
นะไม่แน่จ้า
รู้จักป้าจ้อยไหมลูก
นี่นะจ้า นี่ลูกโอ้ นู่นไปเล่นบอลแบบเตะบอลเตะบอลเตะบอลไปลูกเตะบอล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 ลูก ถ้าตุลาอยู่เนาะ ถ้าเขาไม่มีโรคอะไรนี่ก็ใหญ่ขนาดนี้แล้วมั้ง ต้าไม่อยู่หรอ
ต้าไป ต่อใบสมัครงานอะต่ออายุงานอะ
ไปสมัครงาน ไปกระจัดแล้ว
ไปน้องจักร
จัดไป ไม่รู้
ยุงกัด
ฮะ
ยุงกัดขา
คันเหรอลูกยุงกัดคันเหรอ โอ้ยุงกัดคันอู้จริงนะดูยุงเต็มเลยนะ
ดู
ยุงกัดเธอเหรอยุงกัดเธอเหรอ
เล่นเล่นเล่นกับป้าจ้อย
ยุงกัดเธอเยอะ
เล่นอะไรกับป้าจ้อยลูก
เออโอ้
ก็เพิ่งอาบน้ำแมบแมบ
โอ้ โอ้
หายเถือกเข้าไป
โอ้ คันเหรอยุงกัดคันเหรอ แล้ว ยุงมันกัดแล้วมัน
แล้วตัวเองเลอะนะแล้วเดี๋ยวดูนะ
น่ะยุงเต็มเลย
เข้าไป
โอ้ยมันจะเข้าไป
ถอยถอยถอย
เข้าไปเข้าไป เข้าไป
กลัวกลัวซองเจาะเลือดไง
โอ้เหรอ
วันนั้นไม่ยอมให้เขาเจาะเลือด เขาเลยต้องทำซองเจาะเลือด
แล้วก็กั้นไว้เหรอ
ดู acting มีนาสิครับ
ใช่ค่ะ
ทำแบบนี้กับป้าจ้อย นั่งพับเพียบเรียบร้อยมากๆ อะไรจะขนาดนั้น
เออกลัวเข็มเลยเหรอ
อืม นั่นเลย
ไม่เธอกลัวเข็มเหรอเธอเนี่ย
นั่งเล่นกับป้าจ้อยเลย
ถ้าเธอกลัวเข็มมาลูก เหรอ แล้วเราอาบน้ำใหม่ โอ้ สนุกสนานเลย
คุกกี้โคนโชว์ป้าจ้อยเหรอ อ๋อ
แมวแมวเลยนะเห็นไหม
อืม เดี๋ยวดูตาก็เลอะ งวงเลอะดินแล้วก็เอาไปเช็ดตา
แมวลูกแมวเรียกแมวแมวอ่ะ
<laughs> โชว์จ้อยดิสวยยัง
สวยละสวย
มีนาเป็นช้างทูโทนแล้ว
สวยเลย
ยังครับยังไม่พอทุกๆโมเมนต์ที่แสดงออกมาเนี่ยบอกเลยครับว่าหาดูยากมากสำหรับสาวน้อยตัวนี้ ลงทุนปีนคอกเพื่อจะโน้มตัวเข้าไปหาป้าซะด้วย เวอร์จริงๆเลยครับขอบอก
โชว์เหรอโชว์เหรอ
พี่แอดไม่เข้าใจมีนาหรอก พี่แอดไม่รู้หรอกว่ามีนาเนี่ยคิดอะไรอยู่ทำเป็นอยากจะอ้อนป้าจ้อยอะดิ
จังเลยหู
พี่แอด มีนาเนี่ยถือคติต้องอยู่ให้เป็นค่ะ
ไม่ออกลูกไม่ออก
ถ้าออกมานี่เนาะ
ดื้อดื้อดื้ออย่ามาดื้ออย่ามาดื้อ
เข้าไป
ใครๆก็รู้จักป้าจ้อยครับ เพราะก่อนนั้นป้าจ้อยเนี่ยเป็นคนที่เอ็นดูตุลามาก หลังจากที่ตุลาไปตั้งด่านลอยขอผลไม้อยู่ทุกวัน หลังจากนั้นตุลาไม่ต้องไปตั้งด่าน เพราะว่าป้าจ้อยเนี่ยเอามาให้ถึงที่ เอาสิตุลาสักอย่าง ใครเจอตุลาตอนนั้นเนี่ยบอกเลยครับว่าเสร็จหมดทุกราย เพราะว่าตุลาเขาเนี่ยโปรยเสน่ห์เก่งจริงๆครับ
จ้าเอ๋ เอามาละ
เอาละครับมาถึงยายมีนา รังสีความน่ารักเนี่ยมีอยู่เต็มตัวเหมือนกัน
เป็นที่เกาเลยอ่ะ
เพียงแค่บุคลิกต่างกัน มาดูบุคลิกของยายส้มจุกมีนากันดีกว่าครับว่าเขาเนี่ยจะแสบขนาดไหน มาดูกันครับว่ามีนาเนี่ยจะเอาชนะป้าจ้อยได้ไหม
เอา
โอ้โหตกแต่
<laughs> ตดโชว์ป้าจ้อยได้เลย
โมเมนต์ที่แสดงออกมาให้ป้าจ้อยดูเนี่ยมีเยอะจริงๆครับ เขาเนี่ยงัดมาทุกเม็ด โดยเฉพาะการตดลากยาวๆ เชื่อว่าป้าจ้อยไม่เคยเจอแบบนี้แน่ๆ รู้จักการสร้างเรื่องราวประทับใจครั้งแรก ด้วยการปล่อยเสียงตดให้จดจำ พี่แอด ใครจะทำแบบมีนาได้บ้างล่ะคะ เพราะฉะนั้นรักนะคะทุกคน
โดนกินกันหมดเลยทีให้หวยอ่ะ
โดนกินตลอด
ถูถูถู
เขาอยู่ลำปางอยู่ทางเชียงใหม่เนาะ ใช่ไหมทางเหนือเนาะ
ใช่ค่ะใช่
เขาจะไปอยู่เหนือแล้วเนี่ย
อาจจะเดือนหน้ารอดูก่อนค่ะ
บอกเลยครับไม่ยอมห่างป้าจ้อยเลย ไปติดใจอะไรป้าตอนไหนเนี่ย แทบจะไม่เคยเห็นทำอะไรแบบนี้กับใครเลยจริงๆ เจอพี่จันเนี่ยก็แค่วิ่งเข้าไปหา
เดี๋ยวลงกระเป๋าป้าจ้อย
แต่ว่าหน้าเนี่ยยังทำนิ่งๆ แต่กับป้าจ้อยทั้งสีหน้าท่าทางงัดมาทุกเม็ด
ช่องเนี่ย
หรือมีนาจะรู้ว่าป้าจ้อยมีผลไม้เยอะแยะมากมาย หรือว่าตุลาเคยมาบอกอะไรหรือเปล่า เอาใจป้าคนนี้ไปเลยนะ เราเนี่ยจะไม่อดเชื่อเรา อิ่มสบายท้องแน่ๆ
เดินไปเดินมา อย่าลูกอย่าปีนเดี๋ยวเจ็บ
ขึ้นสูงขึ้นสูงจังไอ้ขึ้นสูงมันทำแรงเนี่ยเนาะ แข็งแรงอ่ะ
แรงเยอะอยู่แล้วค่ะบาง เขาจะประเมิน ไม่ได้ว่าเขาทำแบบเนี้ยเราจะเจ็บไม่เจ็บไง
แรงเขาเต็มที่อะนะ
อืม
เขาก็อันนี้เต็มที่
ดู พี่เล่นช้างอีก
จะปีนทำไมล่ะลูก
นี่นะ <laughs> ออกมาออกมาออกมาเร็ว
เก่งจังเลย เก่งจังเลย
เดี๋ยวจะปีน ไม่ปีนลูกไม่ปีนเดี๋ยวโดนไม้
ไม่เหมือนตุลาเนี่ยตุลานี่
มา เขาจะบอกพี่ตุลาเรียบร้อยกว่า มีนานี่ยังกะลิง ลิงทะโมนอ่ะลิงทะโมนนะลูกใช่ไหม
ในระหว่างที่เขาคุยกับป้าจ้อยเนี่ย
ใช่ไหม
แมวเจ้าถิ่นวันนี้ลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ของมีนาครับ เข้ามาใกล้มีนาเลย ดูเด็กเขามองหน้าแมวสิครับ
อะไรอะไรเนี่ย
ป้าจ้อย ป้าจ้อยจ๋าช่วยหนูด้วยแมววนเข้าคอกหนูค่ะ
โอ้ป้าจ้อยแมวมันเข้ามาลูก ดูไม่ปีน
ไปดูแมว
มีนาไม่ปีนลูก
กำเลย คิดว่าจะกล้าไล่แมวที่ไหนได้ วิ่งไปฟ้องป้าจ้อยซะงั้น
ไล่ดิลูกไล่ดิไล่ดิไล่ดิ
ใจก็สูงจังเลย ต้นอะไร
มานี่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 
หลังจากที่เขาอวดป้าจ้อยมาได้พักหนึ่งป้าจ้อยเนี่ยเขาอยู่กับสัตว์มาตลอดครับ อาวุธสำคัญในการเข้าหาสัตว์ป่าของป้าจ้อยก็คืออาหารครับ มีนาก็ได้รับสิ่งนั้น ป้าจ้อยไปหามาให้มีนาแล้วครับ เป็นใบไม้สำหรับน้องมีนาครับ แมวเนี่ยยังอยู่แถวแถวคอกมีนาเลยครับ เพื่อกู้ภาพลักษณ์ของตัวเอง มีนาทำสิ่งนี้ให้ป้าจ้อยเห็นครับ
แมวตะกี้วิ่งไปนั่นไปไหนอะ
โอ้สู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 ้เอาไล่แมวไล่แมว ไปเลย เหมียวไปเลยมีนาบอกเหมียวไปเลย
พี่แอดหนูไม่ได้ทำให้ป้าจ้อยเห็น อยากทำให้พี่แอดเห็นต่างหากล่ะ
บอกเหมียวไปเลยลูก
ว่ามีนาเนี่ยไม่ได้หยองค่ะ
เหมียวแอบ
สุดท้ายแมวก็หนีมีนาไปแล้วนะครับ หลบทำไม แน่จริงก็ออกมาสิ
เหมียวแอบมีนาเหรอ
อย่าหยองสิเจ้าแมว เราเนี่ย
ทะเลาะกันตั้งแต่เช้า
น่ารัก เราไม่ดุหรอกนา ได้ทีขี่แพะไล่แล้ว ยังจะเข้ามาอีกออกไปเลยนะ เราไม่ได้อยากมีเรื่องกับนายหรอกนะ ป้าจ้อยจ๋า มีนาไล่แมวไปแล้วค่ะ มีนาเก่งไหมคะ
จังเลย ลูกกิน โอ้ยดูดร่วงหมดเลยหมดแล้ว
อีกป่ะ นะ
เดี๋ยว
เคี้ยวเคี้ยวแหลกแล้วก็คายเห็นป่ะ
เก็บมาให้อีกเนาะ
เดี๋ยวจะไปเก็บให้นะ
เอาไหมลูก
หัดเคี้ยว
เออกินได้ชั่วโมงไหม คุยน้ำลายไหล เปรี้ยว เดี๋ยวเก็บได้ก็จะ
จะมัวไม่กิน เหนียวเหนียวไป เหนียวไป เหนียวไป ชอบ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 โอ้ย
หลังจากนั้นโลกทั้งใบของมีนาก็เกิดขึ้นแล้วนะครับ ป้าจ้อยเนี่ยติดเบ็ดมีนาไปซะแล้วครับเดินไปหาใบไม้มาให้น้องชิมอย่างเต็มที่
น่าจะหิวนมด้วยนะ 11 โมงกว่าแล้ว
เชื่อผมเถอะ สงสัยต่อไปป้าจ้อยจะมีผลไม้มาฝากมีนาทุกวันแน่ๆ อยู่เป็นจริงๆ กินเป็นไม่เป็นไม่รู้ เคี้ยวจริงหรือเคี้ยวเล่นก็ไม่รู้
เคี้ยวแล้วก็คาย
เราไม่ว่ากันนะครับแต่เชื่อว่าป้าจ้อยวันนี้เนี่ยเขามีความสุขแล้วล่ะครับ
ได้เคี้ยวไง ไม่ได้กินก็ได้เคี้ยวไงเออเก่งเก่ง
เคี้ยวเล่น
ที่ได้รับการตอบรับที่ดีจากเด็กน้อยมีนาของเราครับ
เก่ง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 
ผลไม้มันก็กินได้คนก็กินได้
เดี๋ยวถ้ายอดอ่อนๆจะกินไงโอ้
อ้ำ หมอเจี๊ยบบอกอ้ำอ้ำใส่ปากอ้ำอ้ำเลยลูกอ้ำใส่อย่างนี้อย่างนี้อ้ำเขาบอก
<chuckles> อืม อืม ทำไมเป็นช้างแบบนี้
พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข 1362 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ
ทำอะไรรุนแรงอ่ะ เนาะ ก็ทำอะไรรุนแรงนะเนี่ย
และอย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ
อันนี้ เนี่ย เก็บไปเคี้ยวเล่นกินเล่นเล่นไป
อืม
ไอ้หิวนมร้องไม่ใช่เหรอ
ร้องค่ะ
หิวนมยังลูก หืม ช้างหิวนมยัง
ทำไมร้องก็ฮือ <chuckles>
อันนี้นะนี่นะ นี่แบบโมโหเลย ยุงก็เยอะนะเนี่ยเนาะ ยุงกัดขา ตบยุงให้ไหมนี่นะขา เนี่ยยุงกัดนี่ ขาเต็มเลย มันกัดเข้าเหรอ
<chuckles> ไม่เข้าแต่มันก็รู้สึกแล้วมั้ง
กัดเข้าไหม
<chuckles>